สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องครับ ตอนนี้เรามาถึงแล้วครับ เทศบาลตำบลลำดวนนะครับป้าดไปงานเป็นหลายมือด้วยนะบี นี่สาวน้อยมือสุดท้าย
สิบสี่ถึงยี่สิบ
สาวน้อยวันสุดท้ายนะครับ ป้าดรถมารับเลย บรรยากาศที่อุบลเมื่อคืนนี้เลยเนาะ
เขาทางไหน
งานในตัว อำเภอบนนี่ที่ว่าการอำเภอลำดวนเลยด้วยเนี่ย
เมื่อวานนี่ก็ที่ว่ากัน
เออที่ว่าการอำเภอลำดวนจังหวัดสุรินทร์ นะครับ เรามาถึงงานแล้ว โอ้คิดฮอดพ่อการใช้ด้วยเนาะบรรยากาศบ้านพ่อการใช้สุดยอดมาก นะครับ พ่อการใช้เอาบัตรแข็งไปฝากพี่น้องนะครับทักหาการใช้วิไลศิลป์ได้เลยครับ บัตรหน้างานหนึ่งร้อยบาทครับสำหรับงานเดือนมีนาคมของพ่อการชัยนะครับ แล้วเราก็กลับไปยามผู้เฒ่านะ ส่งกำลังใจส่งกำลังใจให้คุณพ่อ พ่อการใช้ครับขอให้หายเจ็บหายป่วยไวๆครับ
เลี้ยวผิดจ้ะ
มันต้อง เลี้ยวซ้ายเขามองงานเลย ขี่แต่เลือดซ้อยหน่อยนึง บนต้นไฟมันยังงามเลย แต่ว่ากระจกหน้ารถเขาคือลายแท้
โอ้นี่เมื่อกี้
แมงยังหลายเลย
แมงโปเปโปเปอยู่
นี่หลังเวทีเลย
โอ้
รถวอดมาแล้ว
มาแล้ว
มื้อนี้พ่อเอก หอหนูมาพร้อมได้กินอ้อมหนูกัน เขาจอดเสร็จแล้วมันไม่ได้จอดนี่วะ
ไม่ลองจอดปะล่ะ
รถพ่อโจมาแล้ว ฝากพี่น้องน้ำครับนี่ก็ยิงหอดมืองานบ้านอุ๋งอิงแล้วครับบัตรแข็งหน้างานเหลืออีกไม่กี่ใบแล้วนะครับ ทักหาพ่อแม่อุ๋งอิงแฟนเพจเลยนะครับหรือพี่น้องอยากเข้ากลุ่มปิดนะครับ จะ ทักไปที่สาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจ นะครับ ฝากพี่น้องน้ำครับ
เอาขึ้นเทิงนี้รถบ่ เพิ่นสิจอดได้
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
มาฮอดโดนแล้วปะ
ข้าวหนึ่งแหละครับ
ครับผม
พูดข้างหลังก็ได้แต่ว่ามันไกลเนี่ย
เฮ้ย ข้างหลังเลย
นี่แหละถ่ายถ่ายเลยตัวถ่ายของเขานะครับขีดสายเลย
อืม ครับผม พี่นิกกี้นะครับผู้ดูแลบอสโจ ดีครับ มองกินมองนอนมองเดียวกัน <laughs> สบายเลยมีห้องที่ไทยรถอย่างดี ตลาดโอ้มีผ้าม่านปันลิกีด้วยวะ
อืมเสียงอ่ะ เด้งดึง โอ้เดี๋ยว
โอ้
ไกลจ้ะกลับคืนจ้ะ
ต้องกลับ ปาดพระเอกนางเอกใครออกมาแล้วไหม ไม่เจอหน้าหนึ่งคืน
สวัสดีครับเบนคิดถึงเขาไหม
คิดถึงที่สุดเลย
คิดถึงไหมคะคิดถึงอีเบลไหมคะ
คิดถึงครับเบอร์
สภาพแต่ละคน นอนครบแปดชั่วโมง
<laughs> นอนไป สวัสดีครับแม่หน่อย โอ้พ่อโจก็มาแล้ว เอาเป็นอย่างคือเป็นกระดักกระดักนะท่าน เอา
ว่าจะมากันไหน แม่จ้าแม่แม่โอ้
<laughs>
แม่ละง่ำเลยเนาะ
<laughs>
ไปพอคำบอลไปหาอะไรเงียบ
คนสวยนะเขาก็
กรีดลั่นโรงเรียนเลย
เออ กรีดลั่นน่ะ
กรีดลั่น ขนาดเบิ้งคลิปกันยังเบิ้งคลิปเบิ้งคลิปกันยังหลงกรีดนะแม่
เออ <laughs> ฟ้าไหลอีหลีคนไหม
คือว่าจะขวางอยู่ในเหตุการณ์นะ อีหลีเด้มันเป็นแนวไหนอีหลีเด้แบบ กีฬาสีเนาะ เงยง่องนะ
ไงงงไม่หนูกันเลยไม่หนูกันเลย
<laughs>
สวัสดีค่ะ
เขียนดีก็ยังเขียนนี้เนี่ยก็ไม่ได้ใช้เพชรเป็นพระเอกหรอก โอ้ยพ่อใส่จังไหนเห็นบ่บ่ขึ้นฉากเนี่ย
พาพาพาพี่มาไหนไหม
มาไหนแม่พ่อใส่จังไหน
เออ สวัสดีครับป้า ครับผม โอเค สวัสดีครับแม่โดม เจ้ากินข้าวไปเนี่ย พอเอกหอหนูมาให้ประมาณเป็นสิบตัวไปเลย
สมสมพ่นปากอีหลี
เอาครับบอกให้เราฟังไหมเราเป็นน้ำหาหนูมาให้เจ้าแล้ว
มาเบอร์นี้
ปุระร้องเพลงจบ
มาเบอร์นี้ต้องไปกินหนูครับนะ
เออ
เอามาอยู่รถแม่อายุอ่ะนะแม่บอล
เราแต่งเคียงมายังดี
คิดว่าแล้วเศรษฐกิจมันนี่แล้ว
เออ ย่าสวัสดีครับ หนู
ข้าว ข้าวกับตำถั่ว ข้าวกับตำถั่วข้าวกำ
ครับ แม่โย สวัสดีครับ
เออ
ไปเซ็ตอหย่างมากก่อนเขาเจ็บก่อขาวันน่ะ
มาหันนี่แม่ ขาใครเลย ตมตมเลยนี่
โดดดิ
บอมาหันเลยอันอันเข้าได้ไปมาประตู ประตูมันปิดงับอันนี้เลยทับขามาหัน
เอา
เอียงจ้ะ
วันนี้ไหว้พระประชุมประจำสัปดาห์นะครับ
กีฬากับบ่สนใจ
มากินหนึ่ง
เบิดแล้ว บังเบียดลูกครับ
<laughs>
เอาไปไหมบำรุงพอในตัว กินน้ำเพิ่นในพี่ดอก
อืม
ไปกินน้ำเพิ่นอยู่แต่ว่า
เออยิ้มเลยอะลิดอ่ะ
โอ้พี่น้องก็บอกฮอดคักแท้ขายอ้อขายอ้อไหม
เป็นไง
ขึ้นป้ายคู่มือสวัสดีครับสวัสดีครับ
ก็สิเว้าซุมื้อจนหาหนังฉายเหมือนหยังวะ เว้าอยู่จังซี่แล้ว
อ่า ใส่ป้ายใส่โลโก้พร้อม
เออคนลงมาถามว่าเอาเจ้าคือปู่หมวกแก้หนังพอท่านได้ฉายเออก็เดี๋ยวมันก็มาดอก
เอา ซุ้มน้องสาวซุ้มนั่น กรีดการได้เด้พี่ดิวเห็นพี่ดิวอ่ะ
อืม
เอฟซีนะเพิ่นสั่งคิมสั่งหยังน้ำกันนะ
โอ้น่ะมาแล้วตัว
เอฟซีเราก็หลายเด้อวิดีโอ
อ่า
เรามาเก็บกิจกรรมเพื่อสังคม
แมน
แม่นครับซอยผู้นั้นซอยผู้นี้
วัยรุ่นกรีดการเลยเด้
ครับ โอ้ยงานล้านแม่งไว้มันงานกาชาดแม่ตั้งแผงกลางคูเลย
บรรยากาศดีขึ้นเมื่อคืนนี่แหละ
แม่นครับ เป็นไรหลายอยู่ไปเก็บข้าวครับ ตอนนี้ Facebook กำลังสล้วนนะครับ
ไปยังไง
มันลบโพสต์มั่วเลย
ฮะ
ลบมั่วเลย
บ่
แมนเพราะงั้นที่ผมพิมพ์แบบนี้ไปซื้อมันก็ลบ มันลบแล้วก็อุทธรณ์นะอุทธรณ์อุทธรณ์
สมพอลงคลิปเลี้ยวแล้วมันนั่น
ลบ
มันบ่เห็นอยู่หน้าฟีดแต่ไปเห็นอยู่ในช่องวิดีโออยู่
แมน
อืม
บ่เห็นอยู่หน้าฟีดเลย
มันเป็นน้ำระบบ
อยู่หน้าฟีดเขาหายแม้แต่ว่า
พอมาเขาเปลี่ยนว่าแล้ว
หายดิ
เข้าไปวิดีโอ
อ๋อเขาเป็นมันปิดเมื่อวานนี่ผมจำแล้วเขาหาอยู่
แต่ว่า เข้าไป
ตอนเขาโพสต์อยู่หน้าฟีดบ่เห็น
แต่ว่าคันคันเขาเข้าไปมองวิดีโอน่ะเห็น
เออ
แต่อยู่หน้าฟีดหลักก็เห็น
จมูกกับปากไหมคือพอครับเดี๋ยวว่า
อ่า โอ้ยบีเนี่ยท่วงมาเปิดทาง
เอานะก็เลย
คันได้แบบนี้เนี่ย <laughs> ถึงแข็งแห้ง
เออ
หน้าตาหน้าทั้งดังผมออกมาชัดเจนสิไหม
เอาซัดเอาแม่
เออ
ไปมือเขาไปแล้วยืดคอสิเด็กน้อยเจ็ดมือสิยืดคอได้เนาะ ป้าดแข็งแห้งอีหลี
มันจังหน่อยสิแกนได้ป่ะนี่จังหน่อยนี่เดี๋ยวมันสิแกนนะ
เหมือนจะนั่งกับเลี้ยงกุ๊กกิ้งกุ๊กกิ้งน้ำยุงยิงนี่แหละบ้านมาไทยเขียนน้องใหญ่อยู่นี่แหละ
อุ้ม บอลเนี่ย อ่า
อ่า
ยังดีสวัสดีครับ
ย่ำย่ำอุ้มนี่มันสิแกนได้บัดกูรูได้ป่ะนี่
แม่น
แขนขานี่จังหน่อยนี่
ไปไปถ่ายคลิปเค้กสาวบัดนี้
โอ้ทำงานกันเป็นทีมอีหลีตัวนี่บริษัทนี่
เอา โอ้ยพูดแล้วเนาะ
ของว่านร่วมกันเนี่ยข้างหลังแม่ผมหลอกมาคัก
เอา ถ่ายคลิปครับฝากพี่น้องครับ
เอียงล่ะโอ้ยฝากน้ำเนี้ยมีหยัง แต่ละ
นะ สวัสดีครับพี่น้องครับใกล้ยี่ฮอดงานขึ้นบ้านใหม่ของนี้แล้วครับสามสิบเอ็ดธันวานี้ชมสาวน้อยเพชรบ้านแพง
ฝากคลิปจากของ โอ้นี่วะ
นะครับบัตรแข็งหนางานหนึ่งร้อยยี่สิบบาททักพ่อแม่อุ๋งอิ๋งแฟนเพจ
ตัวนี่ล่ะดอกนี้เอาพี่ปุ้งมาหายน้องปูลูก
บัตรชมออนไลน์สามร้อยเก้าสิบเก้าบาทสี่วันปะทะผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์
ก็แล้วมีเขียนหานี่ไหม ก็เลยเขียนหาเอกสิทธิ์
ทักไปที่สาวน้อยเพชรแพงแฟนเพจคลิปนี้ฝากพี่น้องครับนี่ครับ
โอ้นี่เตี๋ย
นั่น
แมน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 
โอ้ ย